เมื่อวันก่อนได้ดูข่าวอดีตพิธีกรสาวเอาทองคำแท่งที่เก็บสะสมไว้ตั้งแต่สมัยทำงานออกไปเทขาย เธอบอกว่าติดดอยมานานวันนี้ละเป็นวินาทีที่เธอจะได้ทำกำไรจากทองคำที่เก็บสะสมมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เห็นภาพเธอนะเอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่เลยนะฮะไปใส่เงินสดเป็นปึกๆเลยนะฮะลากกระเป๋าได้เงินมาไม่รู้กี่สิบล้านในนั้นนะครับเต็มกระเป๋าหมดเลย แล้วระหว่างที่เธอรอเขาคำนวณน้ำหนักทองคำเนี่ยเธอก็ถ่ายคลิปให้ดูว่าราคาทองคำมันผันผวนตลอดเวลาขึ้นทีละสามสิบบาทขึ้นทีละหกสิบบาทก็เห็นเธอลากกระเป๋ามีเงินเต็มมาผมก็รู้สึกดีใจ พออีกวันสองวันผ่านไปก็ได้เห็นข่าวเลยว่าพิธีกรสาวคนเดิมเธอกรี๊ดอีกคราวนี้กรี๊ดไม่ทราบว่ากรี๊ดหนักกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาทองคำมันขึ้นไม่หยุดนะเมื่อมาคำนวณดูแล้วเนี่ยโอ้โหรู้อย่างนี้รออีกสักหน่อยรออีกวันสองวันค่อยไปขายก็น่าจะดีนะครับแต่ผมมั่นใจว่า พิธีกรสาวคนนี้นะครับเธอเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเรื่องจิตเนี่ยอาการกรี๊ดครั้งที่สองเนี่ยนะฮะคงเป็นการกรี๊ดในแง่ของการตลาดกรี๊ดในแง่ของทำให้ผู้คนจดจำรีคอร์สิ่งที่เธอทำได้เพราะคนที่ฝึกฝนจิตมานี่นะครับมันต้องมีวงจรหนึ่งที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ตัดให้ได้คือตัดความเสียดาย เพราะความเสียดายจะทำให้เราติดอยู่กับวงจรเดิมติดอยู่กับความรู้สึกเดิมติดอยู่กับความทรงจำเดิมอยู่กับ อยู่กับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะนะถามว่าคนที่เขาเล่นหุ้นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเคยคุยกับผมนะบอกว่า ถ้าโจ้จะมาเรียนรู้เรื่องหุ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกฝนก็คือฝึกจิตมันมีกฎวินัยอย่างหนึ่งของคนที่เล่นหุ้นที่พี่เขายึดนะมาตลอดและทำให้ชีวิตมีความสุขก็คือว่า จะมีช่วงเวลาที่เขาต้องตัดใจ ขายนะแล้วก็ต้องฝึกฝนจิตไม่ให้กลับไปคิดเมื่อขายทิ้งไปแล้วไม่ว่าราคานั้นมันจะขึ้นสูงแค่ไหนราคานั้นมันจะลงไปขนาดไหนเมื่อถึงเวลาขายต้องขายเช่นเวลาขาดทุน ก็ต้องตัดใจ ตัดใจขาย หลังจากที่ขายไปแล้วเนี่ยมันดีดตัวขึ้นทำกำไรต้องไม่ไปคิดเรื่องนั้นหรือเวลาที่มันขึ้นไปแล้วอยู่ใน curve ที่เราประสบการณ์ชีวิตเราว่าขึ้นมาระดับนี้เราพึงพอใจกับยอดที่เราได้ก็ตัดใจตรงนั้นแล้วก็ขายหุ้นเทออกไปเหมือนขายทองวิธีการที่ทำให้จิตของเราเนี่ยอยู่กับสภาวะที่เราทำไปแล้วแล้วก็ไม่กลับมาคิดไม่กลับมาเสียดายก็คือว่าเราต้องฝึกฝนจิตให้ยอมรับสัจธรรมความจริงของโลกโดยเฉพาะความจริงในข้อที่ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าเราเข้าใจว่าไม่มีอะไรแน่นอนไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจถ้าเรารอไปเนี่ยสถานการณ์มันจะเป็นอย่างที่เราคิดแต่ถ้าเรารอไปอีกล่ะ คราวนี้ ราคาทองคำถ้ามันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งมันลง พอมันลงเสร็จปุ๊บแต่ว่ามันลงรวดเดียวเนี่ย และเราไม่สามารถจะขายทองคำที่เรามีอยู่ได้เพราะขายไปก็ขาดทุนเหมือนเดิมแสดงว่าโอกาสที่มันเกิดขึ้นเราไม่รีบคว้าเอาไว้เราอยากจะหาช่วงเวลาที่เราได้เยอะที่สุดได้สูงที่สุดการที่เราจะได้กำไรเยอะที่สุดสูงที่สุดนั้นมันเป็นจินตนาการแต่ถ้าเราอยากจะมีชีวิตในแบบที่ มีความสุขกับชีวิตไปได้เรื่อยๆให้หาจุดที่คุณพึงพอใจให้เจอถ้าคุณเจอจุดที่คุณพึงพอใจ จบแค่นั้นอยู่แค่นั้นและใช้ชีวิตอยู่กับอะไรชีวิตที่มันไหลเลื่อนไปได้เงินมาแค่นี้ใช้ออกไปแล้วมันก็ได้ความสุขกลับคืนมาถ้าคุณไม่เข้าใจความจริงในเรื่องของมูลค่าของเงินที่มันผันผวนตลอดเวลาและพยายามทำให้ เรามีชีวิตแบบได้กำไรสูงสุดอยู่ตลอดเวลา บางทีกว่าที่คุณจะรู้ความจริงคุณก็เสียดายชีวิตที่เอาไปแลกกับสิ่งที่ไม่มั่นคงที่สุดและเราก็เสียใจอยู่กับมันตลอดเวลาจนรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่มีจุดที่น่าพึงพอใจไม่มีจุดที่กลมกล่อมและไม่มีจุดที่ลงตัวที่ทำให้เรามีชีวิตผ่านช่วงเวลาต่างๆไปได้อย่างราบรื่นนะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับไอเดียที่ผมได้มาจากการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลนะครับท่านที่สนใจเรื่องการจูนจิตกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลเพื่อหาไอเดียดีๆในการใช้ชีวิตมีเงินไม่พอต้องมีไอเดียในการใช้ชีวิตที่ดีด้วยนะครับก็ติดต่อมาที่ที่อยู่ด้านล่างที่ผมให้ไว้นะครับ ไลน์ แอดโค้ชตุ๊กตานะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ